ค่ะสำหรับโรงเรียนธรรมศาสตร์จุฬา2นะคะวันนี้นะคะผู้ร่วมขบวนนะคะก็มาในชุดสวยงามค่ะเป็นการแสดงออกนะคะถึงประเพณีของพวกเราชาวธรรมศาสตร์จุฬา2นะคะซึ่งเป็นชุมชนที่มีประชาชนนะคะที่สามารถพูดไทยยวนอยู่ได้นะคะเพราะฉะนั้นการแต่งกายของผู้ร่วมในขบวนนะคะเราก็จะเน้นไทยยวนนะคะผ้าถุงก็จะเป็นสีแดงเป็นหลักนะคะแล้วก็ตามมาด้วยสีเขียวค่ะ ค่ะสำหรับโรงเรียนถัดไปนะคะเป็นโรงเรียนบ้านหนองขามนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะ
ครับผู้อำนวยการจักรพงศ์พระชัยบุญครับ